ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ถวายอานิสงส์การจำนำพรรษาของวัดอินทราวาสหรือวัดท่ามิหรำ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยปัจจัยร่วมสมทบสร้างพระมหาธาตุเจดีย์จังหวัดพัทลุงให้แล้วเสร็จ สนใจติดต่อสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง สี่ แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง สี่ แปด สอง เก้า หรือโอนเงินบริวารกฐินสมทบที่ธนาคารกรุงไทย สาขาพัทลุง เลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สาม ชื่อบัญชีทำบุญสร้างมหาธาตุเจดีย์จังหวัดพัทลุง